ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ
จังหวัดระยองมีข้าราชการที่ได้รับการคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจะได้รับมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติและเข็มเชิดชูเกียรติครุฑทองคำจำนวนสามรายประกอบด้วยกลุ่มที่หนึ่งประเภทอำนวยการระดับต้นและระดับสูงและประเภทวิชาการระดับเชี่ยวชาญได้แก่นายประภาสผูกดวงนายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกันสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระยองและนายสันติมุกดาสนิทผู้อำนวยการโรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสิบแปดและกลุ่มที่สองประเภทวิชาการระดับชำนาญการและระดับชำนาญการพิเศษและประเภททั่วไประดับอาวุโส และระดับทักษะพิเศษได้แก่นางสาวโชติมาสอนสิริวงศ์นายแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลระยองทั้งนี้สามรายที่ได้รับการคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้แง่คิดหลักการทำงานที่เป็นประโยชน์แก่ข้าราชการทุกคนการทำงานต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานำความคิดที่สร้างสรรค์มาทำให้เห็นเพื่อประโยชน์กับประชาชนและยึดจรรยาบรรณวิชาชีพเป็นหลักทั้งต้องมีความรักในการทำงานและมีความเมตตาซึ่งจะทำให้การทำงานส่งผลดีต่อส่วนรวมนอกจากนี้ข้าราชการทั้งสามรายยังฝากข้อคิดสำหรับข้าราชการรุ่นใหม่โดยให้ยึดถือปฏิบัติกฎระเบียบข้าราชการที่มีคุณธรรมจริยธรรมและซื่อสัตย์สุจริตและใช้หลักการครองตนครองคนและครองงานซึ่งจะเป็นสิ่งนำทางในการทำงานในโอกาสต่อไป
ในฐานะที่ผมมีวิชาชีพแพทย์เนี่ยเราก็ต้องมีเขาเรียกว่าจรรยาบรรณวิชาชีพ หรือเรียกง่ายๆว่าคุณธรรมนะฮะ การทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่าถ้าเรามีคุณธรรม นำหน้าซื่อสัตย์สุจริต ทุกอย่างก็จะลุล่วงไปด้วยดี
เราต้องเข้าถึงถึงงานอย่างนั้น เราต้องเข้าถึงตัวเด็กเราต้องเข้าถึงตัวครู นะครับแล้วก็หาแนวทางที่ดีที่สุดเพื่อจะแก้ปัญหา และนี่คือสิ่งที่ ยึดมั่นแล้วก็ถือปฏิบัติมานะครับ
เราต้องมีความรักในการทำงานโดยเฉพาะวิชาชีพแพทย์ของตนเอง ร่วมกับการทำงานด้วยความมีเมตตา ถ้าเรามีทั้งสองสิ่งร่วมกัน การพัฒนาคุณภาพของงานเนี่ยจะทำให้ได้รับประโยชน์ ต่อส่วนรวมและต่อผู้อื่น งานของเราก็จะมีคุณภาพแล้วก็มีการพัฒนาไปอย่างยิ่งยวด
นอกจากนี้จังหวัดระยองยังมีข้าราชการที่ได้รับการคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หก ราย ซึ่งจะได้รับมอบเกียรติบัตรข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับจังหวัดในวันข้าราชการพลเรือนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ด้วย
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ทั้งภูมิใจที่ทำตามได้จริง